สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษากันนะคะ พุทธประวัติพระพุทธเจ้าตอนประสูติ ไปดูกันได้เลยนะคะ
เสด็จพี่เพคะ ตามธรรมเนียมหม่อมฉันจะต้องเดินทางกลับไปคลอดที่กรุงเทวทหะ
เราอนุญาตให้เดินทางไปได้
หยุดพักตรงนี้ก่อนเถอะท่านอมาตย์นี่เราก็เดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ป่าลุมพินีวันช่างร่มรื่นงดงามจริงๆ พวกเจ้าเดินทางมาครึ่งค่อนวันคงจะเหน็ดเหนื่อยจะได้พักผ่อน
ถ้าอย่างนั้นเชิญพระองค์ไปประทับตรงใต้ต้นสาละนั่นเถิดพะยะค่ะ
เรารู้สึกว่าจะคลอดแล้ว
พวกเราเร็วเข้า เร็วเร็วเร็วพระมเหสีจะมีพระประสูติการแล้ว
เมื่อถึงเวลาพระมหาบุรุษประสูติจากพระครรภ์ ยังไม่ทันถึงพื้นปฐพี ท้าวสุทธาวาสมหาพรหมทั้งสี่ ได้นำข่ายทองมารองรับพระวรกาย วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
สาธุ